โดยสีที่ต่ำที่สุดก็คือสีดำ ต่อมาก็จะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเงิน และก็สีขาวตามลำดับ ซึ่งแต่ละสีนั้นก็จะมีอยู่สามขั้น โดยจะเริ่มจากสีเข้ม สีปกติ และสีอ่อนหรือสว่าง อาเธอร์ก็ได้ชื่นชมเรโนที่เป็น Augmenter ที่สามารถพัฒนา mana core ได้จนถึงสีส้ม จากนั้นอาเธอร์ก็ได้บอกระดับ mana core ของตัวเองกับเรโน ซึ่งตอนนี้ระดับ mana core ของอาเธอร์นั้นก็คือสีแดงสว่าง เรโนที่รู้แบบนั้นก็ตกใจ เพราะระดับ mana core ของอาเธอร์นั้นห่างจากเขาแค่นิดเดียวเอง แบบนี้อีกไม่กี่ปีลูกคงจะตามพ่อทันแล้วนะ โดยท่าทีของเรโนที่แสดงออกมา เอลี่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้เลียนแบบ อลิสที่เห็นแบบนั้นก็ได้บ่นให้กับเรโนที่แสดงท่าทางแบบนั้นต่อหน้าเอลี่ และในระหว่างที่อลิสกำลังบ่นให้กับเรโนอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งเปิดประตูบ้านเข้ามา และจากที่อาเธอร์ได้ยินมา ชายคนนี้ก็คือคนที่คอยช่วยเหลือเรโนกับอลิสมาโดยตลอด ทั้งสามคนพอรู้ว่าพวกเรโนได้พบกับลูกชายที่จากกันไปนานอีกครั้ง จึงรีบมาหาทันที เรโนก็ได้แนะนำทั้งสามคนกับอาเธอร์ โดยชายคนนี้มีชื่อว่าวินเซนต์ เป็นผู้บริหารของสถานจัดประมูลที่เรโนทำงานอยู่ ส่วนภรรยาของเขามีชื่อว่าทาบีธาและลูกสาวลิเลีย อาเธอร์ก็ได้รีบเข้าไปทำความรู้จักกับทั้งสามคนด้วยท่าทีที่นอบน้อม วินเซนต์ที่เห็นแบบนั้นก็สงสัยว่าอาเธอร์นั้นเป็นลูกชายของเรโนจริงๆงั้นหรอ อาเธอร์ก็บอก มันก็มีคนถามแบบนี้อยู่บ่อยๆ แต่ว่าผมเป็นลูกชายของเขาแน่ครับ จากนั้นลิเลียก็ได้ทำความรู้จักกับอาเธอร์ ก่อนที่เธอจะได้ไปเล่นกับซิลวี่ที่เกาะอยู่บนไหล่ หลังจากนั้นเรโนก็คิดที่จะประลองกับอาเธอร์เพื่อวัดฝีมือ แต่ก่อนหน้านั้นเรโนก็ได้บอกกับอาเธอร์ว่าบ้านที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ก็คือบ้านของวินเซนต์ อย่าได้ทำพังสละ วินเซนต์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจที่สองพ่อลูกนี้คิดจะประลองกันจริงๆ จากนั้นพวกเขาก็พากันออกมาที่สนามหญ้าหน้าบ้าน และในขณะที่สองพ่อลูกกำลังยืนเผชิญหน้ากันอยู่นั้น วินเซนต์ก็ได้ถามกับอลิสด้วยความสงสัย ที่บอกว่า mana core ของอาเธอร์นั้นเป็นสีแดงสว่างแล้ว คงไม่ได้ล้อกันเล่นใช่ไหม อลิสก็บอกมันนั้นเป็นเรื่องจริง เพราะอาเธอร์นั้นเป็นคนที่เรียนรู้ไวมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว วินเซนต์ที่ได้ยินแบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อ ปลุก mana core ได้ตั้งแต่ก่อนอายุแปดขวบ และไปถึงระดับสามด้วยเนี่ยนะ แม้แต่เด็กอัจฉริยะที่สุดในโรงเรียนนานาชาติ พวกเขาตอนอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ก็สามารถ